เมื่อสักครู่นี้ที่เสาสอง ถ้ามี รออยู่เสาสองก็มีสิทธิ์เลยนะ เอาแล้วนะหัดสากยาวเข้าไปแดนกลางโดนบอล เดี๋ยวมีการเปลี่ยนตัวนะ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนตัวนะเอาเบอร์14ลง สุธีออกสุธีสุภกิจออกนะเอา ออกมาคนเดียวไอ้สุไอ้เสมอไอ้สองเบอร์7เลย ไม่ใช่ เบอร์สองเบอร์สองลูกเบอร์สองสุดลูกเบอร์สองสี่นะ ปทุมทองได้เล่นลูกหนักฟรีคิกโอ้โหไม่เป็นไร เบอร์14โอ้โหไปแล้วลูกของเท้าเบอร์14ไปไม่ได้นะติดผู้เล่นเบอร์2หัดศักดิ์โต้งกับเมืองดี หัวจะวางบอลจังหวะนี้เข้ามากลางสนามเบอร์7เบอร์7เบอร์7มองแล้วเบอร์7มองแล้วมองให้เบอร์8เบอร์8เบอร์8ไปแล้ว
ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้โอ้โหยังไปโอ้โหลูกนี้ปทุมทองเซฟไม่ได้นะโอ้โหลูกนี้ดวงจริงๆเลยนะ3ลูกเลยนะปทุมทองจะมาได้อยู่น้องโพเคลียร์ลูกออกไป ปทุมทองยังได้ลูก